ครับไปดูกิจกรรมที่ทางสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับประกวดนะครับเล่าเรื่องหัวข้อท้องถิ่นที่มาภาษาวัฒนธรรมด้วยภาษาไทยมาตรฐานและภาษาไทยถิ่นในโครงการรู้รักภาษาไทยรอบคัดเลือกภาคเหนือครับ เด็กนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนต่างๆภาคเหนือ 10 แห่งเข้าร่วมประกวดเล่าเรื่องในหัวข้อท้องถิ่นที่มาภาษาวัฒนธรรมด้วยภาษาไทยมาตรฐานและภาษาไทยถิ่น ในโครงการรู้รักภาษาไทยระดับภาคเหนือจัดโดยสำนักงานราชบัณฑิตยสภาโดยมี นายสาติภักดีคำรองเลขาธิการและรักษาการเลขาธิการราชบัณฑิตยสภานะครับและคณะกรรมการเข้าร่วมการตัดสิน โดยจะมีการพิจารณาความสามารถในการใช้ภาษาถิ่นที่มีเนื้อหาให้ผู้ฟังประทับใจและก็มีลีลาในการเล่าเรื่องได้อย่างเป็นธรรมชาติสมวัยครับ
ค่ะสำหรับผลการตัดสินรางวัลชนะเลิศของภาคเหนือนะคะ ก็ได้แก่เด็กหญิงจิราพัฒน์รักสถาน จากโรงเรียนบ้านศพพลึงจังหวัดลำปาง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ค่ะ เด็กหญิงชนิดาภาพงวรินทร์จากโรงเรียนพะเยาพิทยาคม จังหวัดพะเยา และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะคะ ก็คือเด็กหญิงต้นอ้อลุงตาง จากโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งนักเรียนที่ได้รับรางวัลทั้ง 3 รางวัลนี้ของแต่ละภาคนะคะ ก็จะเข้ารับรางวัลในงานวันภาษาไทยแห่งชาติ ของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา และร่วมแข่งขันรอบสุดท้ายต่อไปค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะคะแหมเก่งกันจริงๆเลยนะคะ
ครับ